การซื้อหุ้นกลับคืนมา หุ้นทุนได้รับคืน หุ้นทุนได้รับคืนหรือหุ้นสามัญได้รับคืน หมายถึงหุ้นสามัญที่บริษัทเคยออกจำหน่ายใบหุ้นไปแล้ว ต่อมาบริษัทได้รับกลับคืนมา และยังอยู่ในมือของบริษัท การที่บริษัทได้รับหุ้นกลับคืนมานั้น อาจได้มาด้วยวิธีต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง หุ้นทุนซื้อกลับคืนมา สอง หุ้นทุนได้รับจากการบริจาค และ สาม หุ้นทุนได้รับจากการชำระหนี้ ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กำหนดไว้ว่าบริษัทไม่สามารถมีหุ้นทุนของตนเองได้ แต่สำหรับบริษัทมหาชนนั้นสามารถซื้อหุ้นทุนของตัวเองกลับคืนมาได้ สำหรับประเทศสหรัฐอเมริกา กฎหมายกำหนดให้บริษัทสามารถซื้อหุ้นทุนของตนเองกลับคืนมาได้เช่นกัน โดยบริษัทต้องจัดสรรกำไรสะสมไว้เท่ากับราคาทุนที่บริษัทจ่ายซื้อหุ้นทุนกลับคืนมา ในการจัดสรรกำไรสะสมนั้น ถือเป็นหลักประกันแก่เจ้าหนี้ ทำให้จำนวนเงินที่จะนำไปจ่ายเงินปันผลลดลง เป็นการป้องกันไม่ให้เงินทุนตามกฎหมายลดลงด้วยเช่นกัน ดังนั้นเมื่อบริษัทนำหุ้นทุนที่ซื้อกลับคืนมาไปออกจำหน่ายหรือยกเลิกหุ้นทุนที่ได้รับกลับคืนมาแล้ว บริษัทก็จะยกเลิกการจัดสรรกำไรสะสมดังกล่าวด้วย ซึ่งวิธีการบันทึกบัญชีจะเป็นดังนี้ วิธีการจัดสรรกำไรสะสม สามารถบันทึกได้สองวิธีคือ หนึ่ง ทำการบันทึกบัญชี เมื่อบริษัทซื้อหุ้นทุนกลับคืนมา บริษัทจะทำการตั้งกำไรสะสมจัดสรรสำหรับหุ้นทุนซื้อคืน โดยเดบิตกำไรสะสมและเครดิตกำไรสะสมจัดสรรสำหรับหุ้นทุนซื้อคืน และเมื่อกิจการจำหน่ายหรือยกเลิกหุ้นทุนซื้อกลับคืนมานั้น บริษัทจะทำการลดยอดกำไรสะสมจัดสรรสำหรับหุ้นทุนซื้อคืน และเครดิตกำไรสะสม สอง บริษัทจะทำการเปิดเผยข้อมูลไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงิน เกี่ยวกับจำนวนเงินที่ถูกจำกัดไม่ให้นำไปใช้จ่ายเงินปันผล ซึ่งจะต้องแสดงไว้ทุกปีจนกว่าบริษัทจะนำหุ้นทุนที่ได้รับกลับคืนมานั้นนำออกจำหน่ายใหม่หรือยกเลิกหุ้นทุน เหตุผลในการที่บริษัทซื้อหุ้นทุนกลับคืนมานั้น ก็มีหลายเหตุผล ส่วนใหญ่แล้วเหตุผลหลักๆก็คือบริษัทต้องการให้มีหุ้นเพียงพอต่อการให้สิทธิ์เลือกซื้อหุ้นเพื่อเป็นค่าตอบแทนแก่พนักงาน เนื่องจากบริษัทได้จำหน่ายหุ้นทุนไปหมดแล้ว หรือ สอง บริษัทต้องการเพิ่มกำไรต่อหุ้น สาม การที่บริษัทต้องการทำให้ราคาตลาดต่อหุ้นสูงขึ้น สี่ บริษัทต้องการซื้อสิทธิส่วนได้เสียของผู้ถือหุ้นบางคนคืน ห้า บริษัทต้องการลดขนาดของบริษัท และ หก บริษัทต้องการบรรลุความต้องการของหุ้นเนื่องจากการรวมบริษัท สำหรับการแสดงรายการสำหรับหุ้นทุนซื้อกลับคืนมานั้น มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบสอง เรื่องการแสดงรายการสำหรับเครื่องมือทางการเงินกำหนดให้กิจการจะต้องบันทึกหุ้นทุนซื้อกลับคืนมาเป็นรายการหักออกจากส่วนของเจ้าของ และกิจการจะต้องไม่บันทึกผลกำไรหรือขาดทุนจากการซื้อหรือขายออก หรือยกเลิกตราสารทุนที่กิจการเป็นผู้ออก หุ้นทุนซื้อคืนดังกล่าวอาจจะถูกซื้อคืนโดยกิจการเอง หรือถือไว้โดยกิจการอื่นในกลุ่มที่ทำงบการเงินรวม สิ่งตอบแทนของสิ่งที่จ่ายไปหรือสิ่งตอบแทนที่ได้รับโดยตรงโดยในส่วนของเจ้าของ ดังนั้นเราจึงถือว่าหุ้นทุนซื้อคืนไม่ใช่สินทรัพย์ การที่บริษัทซื้อหุ้นของตนเองกลับคืนมานั้นมีผลทำให้ทุนของบริษัทนั้นลดลงสำหรับวิธีการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับหุ้นทุนซื้อกลับคืนมามีอยู่ด้วยกัน สอง วิธี วิธีที่หนึ่ง เรียกว่าวิธีราคาทุน Cost Method One Transaction Concept และวิธีที่สอง วิธีราคาตามมูลค่า Par Value Method ซึ่งคณะกรรมการมาตรฐานบัญชีของไทยกำหนดให้เราใช้วิธีราคาทุน ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับหุ้นทุนซื้อกลับคืนมา ซึ่งจะแสดงให้ดูทั้งสองวิธี โดยวิธีแรกนะคะเป็นวิธีราคาทุน จากตัวอย่างบริษัทจดทะเบียนหุ้นสามัญ ห้าหมื่น หุ้น ราคาตามมูลค่าหุ้นละ ห้าสิบ บาท ณ วันที่บริษัทนำหุ้นทุนนั้นออกจำหน่าย หนึ่งหมื่น หุ้น ในราคาหุ้นละ ห้าสิบสอง บาท บริษัทจะทำการบันทึกบัญชีโดยเดบิตเงินสด ห้าแสนสองหมื่น เครดิตทุนหุ้นสามัญ ห้าแสน และเครดิตส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ สองหมื่น ต่อมาเมื่อบริษัทซื้อหุ้นกลับคืนมา สองพัน หุ้นในราคาหุ้นละ ห้าสิบหก บาท ราคาซื้อกลับคืนมา ห้าสิบหก บาท ถือเป็นราคาทุนของหุ้นทุนซื้อกลับคืนมา โดยเราจะบันทึกบัญชีโดยเดบิตหุ้นทุนซื้อคืนหุ้นสามัญ สองพัน หุ้น คูณกับราคาหุ้นละ ห้าสิบหก บาท เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน และเครดิตเงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ถัดมาเมื่อบริษัทนำหุ้นที่ซื้อกลับคืนมา ห้าร้อย หุ้นออกจำหน่าย ในราคาหุ้นละ ห้าสิบหก บาท จะเห็นได้ว่าราคาที่นำออกจำหน่ายใหม่นั้นเท่ากับราคาที่ซื้อกลับคืนมา ดังนั้นจึงไม่มีผลต่างเพราะเราถือว่าราคาซื้อกลับคืนมา ห้าสิบหก บาท ถือเป็นราคาทุน เราจะบันทึกบัญชีโดยเดบิตเงินสด สองหมื่นแปดพัน เครดิตหุ้นทุนซื้อกลับคืน หุ้นทุนซื้อคืนหุ้นสามัญเท่ากับ สองหมื่นแปดพัน ต่อมาบริษัทนำหุ้นทุนที่ซื้อกลับคืนมา ห้าร้อย หุ้นออกจำหน่ายอีกในราคาหุ้นละ หกสิบ บาท ซึ่งสูงกว่าราคาทุนหุ้นละ ห้าสิบหก บาท ในข้อนี้จะเกิดผลต่าง เราจะบันทึกบัญชีในชื่อบัญชีที่ชื่อว่าส่วนเกินทุนหุ้นซื้อคืนหุ้นสามัญดังนี้ เดบิตเงินสด สามหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคาที่จำหน่ายได้ใหม่ เครดิตหุ้นทุนซื้อคืนหุ้นสามัญ เราจะบันทึกในราคาทุนหุ้นละ ห้าสิบหก บาท เป็นเงิน สองหมื่นแปดพัน และเครดิตส่วนเกินทุนหุ้นซื้อคืนหุ้นสามัญเท่ากับ สองพัน บาท ซึ่งมาจาก ห้าร้อย หุ้นคูณกับผลต่างระหว่างราคาจำหน่าย หกสิบ บาท และราคาทุนที่ซื้อกลับคืนมา ห้าสิบหก บาท เป็นเงิน สี่ บาท ถ้าเราดูในบัญชีแยกประเภท ถ้าเราเปิดบัญชีแยกประเภทส่วนเกินทุนหุ้นสามัญ เราจะเปิดบัญชีส่วนเกินทุนหุ้นสามัญไว้ทางด้านเครดิตเท่ากับ สองพัน บาท ถัดมาบริษัทได้นำหุ้นที่ซื้อกลับคืนมาอีก ห้าร้อย หุ้นไปจำหน่ายในราคาหุ้นละ สามสิบแปด บาท ซึ่งเราจะเห็นว่าบริษัทจำหน่ายหุ้นในราคาต่ำกว่าราคาที่ซื้อกลับคืนมา การบันทึกบัญชีจะเป็นดังนี้ เดบิตเงินสด หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่ากับราคาที่จำหน่ายได้จริง เดบิตส่วนเกินทุนหุ้นซื้อคืนหุ้นสามัญ ซึ่งจากตัวอย่างในสไลด์ที่ผ่านมานั้นเราตั้งส่วนเกินทุนหุ้นซื้อคืนหุ้นสามัญไว้ สองพัน ดังนั้นเราจะต้องทำการเอาส่วนเกินทุนหุ้นซื้อคืนหุ้นสามัญนี้มาชดเชยผลขาดทุนจากการนำหุ้นออกจำหน่ายเสียก่อน เมื่อไม่พอเราจึงนำไปลด เราจึงนำเอาไปลดที่บัญชีกำไรสะสม ในที่นี้เท่ากับผลต่างคือ เจ็ดพัน บาท แล้วจึงเครดิตหุ้นทุนหุ้นซื้อคืนหุ้นสามัญ จะเห็นว่าในบัญชีแยกประเภทหุ้นทุนหุ้นซื้อคืนหุ้นสามัญนั้น ตอนนี้ยอดคงเหลือจะเท่ากับศูนย์